ใจ๊มาหนึ่งอันละ 91 บาทครับ นี่สั่งมาใหม่นะครับ อ่ะ ดึงเลย ดึงเลย อ๋อ ต่อครับ ปรับหัวได้นะครับ จะเอาหัวฟู หัวเป๋นฝอยจะใดก็ได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเฮาเหมือนเช่นเดิมครับ เอาครับ วันนี้ก็จะปาป้อแม่ปี้น้องมาฮู้จักกับหัวพ่นน้ำ เป๋นหัวพ่นน้ำแบบสามหัวนะครับ ตี้ป้อกำลังจะฮดน้ำผักอยู่นะครับ ใจ๊ดีครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ซื้อใจ๊มาหนึ่งอันแล้วนะครับ ก็สั่งเพิ่มแหมอันนึ่งนะครับ นะครับ ไปผ่อกั๋นนะครับ ตี้สั่งเพิ่มมาครับ เผื่อป้อแม่ปี้น้องตี้สนใจ๋ก็ซื้อได้นะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตี้กำอธิบายวิดีโอ แล้วก็ตี้คอมเมนต์นะครับ ผมจะปักหมุดไว้เลยนะครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้สนใจ๋ครับ สั่งซื้อได้นะครับ ในราคา 91 บาทครับ ถูกๆ เลยนะครับ อ่ะ ป้อวางก่อน ป้อดึงนี่กำละ กำกล้อง วางก่อนเลย ดึง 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 โอ้ น้ำปุง น้ำปุง เอา ดึงเลย ดึงโชว์เลย ใจ๊มาหนึ่งอันละ 91 บาทครับ นี่สั่งมาใหม่นะครับ อ่ะ ดึงเลย ดึงเลย ดึง ดึง ฉีกหมดเลย อ้าว นั่นน่ะ ดึงออกมาเลย อ้าว ปอละ ปอละ 91 บาทเนอะ ป้อแม่ปี้น้อง สั่งซื้อได้นะครับ นี่ครับ ป้อไปโชว์หมดเลยครับ อ้าว กำนั่นโชว์เลย กำตี้ฮดโชว์เลย เหมือนเดียวกั๋นเลย อันนี้ครับ นี่ครับ นี่สั่งมาใหม่นะครับ นี่ครับ ป้ายยังบ่ได้แกะออกเตื้อนะครับ แล้วนี่ตี้ซื้อมาใจ๊ดี ใจ๊แล้วครับ แล้วใจ๊ดีครับ ก็เลยสั่งมาแหมตั๋วนึ่งนะครับ เอาป้อฮดตวย โชว์ตวยเลย เอานั่นโชว์ขึ้นสูง นั่นฮดผักเลย ฮดผักตวยครับ โชว์อันใหม่ตวยเนาะ นี่ครับ โชว์อันใหม่ตวยครับ ดูก๋านปุ้งของน้ำครับ อ๋อ ต่อครับ ปรับหัวได้นะครับ จะเอาหัวฟู หัวเป๋นฝอยจะใดก็ได้นะครับ นี่ครับ เอาตั๋วไม้พี่ป้อ เอาตั๋วไม้ ป้อปรับเลย เป๋นฝอยครับ นี่ครับ ผ่อครับ ป้านะครับ ใจ๊เหมาะ ใจ๊เหมาะก็เลยสั่งมาแหมตั๋วครับ นี่เป๋นตั๋วใหม่นะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ผ่อ เหมือนเดียวกั๋นเป๊ะเลยครับ 91 บาท นี่ต่อสายยาง 1 นิ้วนะครับ เรียกว่าหัวพ่นน้ำครับ ถ้าป้อแม่ปี้น้องตี้ปลูกพืชผักสวนครัวในบ้านเจ๊นะครับ นี่ครับ ผมก็หว่านผักหอมป้อมพ่อง ผักจีพ่อง นี่เป๋นผักขี้หูดพ่องครับ แลงมาก็ฮดน้ำจีครับ เฮาจะติดเทปสายน้ำปุ้ง หรือว่าสปริงเกอร์มันก็น้อยบ่นักครับ มันก็ใจ๊ดึงสายฮดเจ๊ครับ นี่ครับ หื้อป้อแม่ปี้น้องผ่อกั๋นนะครับ นี่ครับ หน้าต๋าก็เป๋นจี้นะครับ เป๋นหัวพ่นน้ำ ฮดน้ำผัก ฮดน้ำพืชผักสวนครัวครับ ซื้อมาในราคา 91 บาท ผ่านจากเว็บดัง เว็บลาซาด้าครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้สนใจ๋สั่งซื้อก็กดลิงก์เลยครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ตี้คำอธิบายวิดีโอ แล้วก็ตี้คอมเมนต์นะครับ ผมจะปักหมุดไว้หื้อเลยครับ เพื่อป้อแม่ปี้น้องตี้สนใจ๋จะสั่งซื้อก็กดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับ ผมใจ๊ดีครับ ก็เลยมาฝากป้อแม่ปี้น้องนะครับ ใจ๊ดีก็เลยบอกต่อครับ ใจ๊เองเลยนะครับ นี่ครับ ผ่อครับ ป้อกำลังฮดน้ำกั๋นอยู่ ใช้เอง ใช้ดีเลยบอกต่อครับ นี่ครับ นี่ครับ ผ่อครับ นี่ตั๋วใหม่ นี่ตั๋วตี้ใจ๊แล้วนะครับ ใจ๊ดีบอกต่อครับ ตั๋วใหม่ก็สั่งมาแล้วครับ ตี้ฮดน้ำบ่นักนะครับ ฮดน้ำบ่นัก ฮดน้ำพืชผักสวนครัวภายในบ้านจี้นะครับ จะต่อเทปสายน้ำปุ้งก็บ่ปอต่อ จะต่อสปริงเกอร์ก็บ่ปอต่อนะครับ ตี้มันบ่เสมอกั๋น ตี้มันอยู่ติดฮั้วติดหาวจี้นะครับ ก็ฮดน้ำด้วยหัวพ่นน้ำนี่นะครับ ถ้าปกติเฮาจะใจ๊สายยางเนาะ บีบเอานะครับเนาะ นี่เฮาบ่ต้องใจ๊สายยางบีบแล้วครับ อ่ะ ป้อลองปั๊บหัวบ่ละ ปั๊บหัวโชว์เลย ไปไก๋ ไปไก๋ อ่ะ เออ ไปไก๋ๆ เลยครับ อ่ะ เออ ไปหาเก๊าน้ำแก้วหน้าปะละ แป๋งเป๋นฮูน้อยๆ อ่ะ นะครับ นี่ครับ แป๋งเป๋นฮูน้อยๆ ก็ได้ปุ้งไก๋นะครับ นี่ เฮาอยู่นี่นะครับ นี่ปุ้งไก๋สุดแล้วเนาะ นะครับ จากจุดนี่ไปหาเก๊าน้ำแก้วหน้าปุ้นนะครับ ป้อยืนอยู่นี่ก่อนเนาะ ยืนอยู่นี่ ปุ้งหาเก๊าน้ำแก้วหน้านี่ประมาณกี่เมตรนี่ เดี๋ยวก่อนนะ หื้อผ่อก่อนนะครับ ฮดเก๊าน้ำแก้วหน้านี่เลย นี่ครับ ผ่อครับ นี่ครับ ประมาณ 7 เมตรครับ ถึงนะครับ ถ้าระยะ 5 เมตรนี่ก็สบายมากครับ ปุ้งใก้ปุ้งไก๋ได้นะครับ ถ้าใก้ๆ นี่เฮาก็จะเอาเป๋นฝอยเป๋นละอองนะครับ เอาเป๋นฝอยฝนละอองของเรา ถ้าเฮาฮดใก้ๆ เฮาย่างเป๋นฝอยนะครับ นี่ครับ ปั๊บหัวนี่ครับ ปั๊บเป๋นฝอยได้เลย นี่ฮดใก้นะครับ นี่ครับ เตี้ยฮดใก้ๆ นะครับ ฮดอย่างว่าฮดแป๋งผักหอมป้อม บ่หื้อเก๊าเปิ้นก้น นี่ครับ ฮดเป๋นฝอยจี้ บ่หื้อเก๊าเปิ้นก้น บ่หื้อเก๊าเปิ้นยุบ ก็ใจ๊เป๋นฝอยจี้ได้นะครับ ครับ สั่งมาแหมตั๋วครับ นี่ตั๋วนี้เป๋นตั๋วใหม่ครับ เดี๋ยวจะเอาไปต่อแหมเส้นนึ่งนะครับ เพราะว่าเฮาปลูกผักเจ๊เอนะครับ ตี้ข้างบ้านนี่ครับ มีหลายจุดครับ บ่ใจ้จุดนี้จุดเดียวนะครับ นะครับ ฮดเป๋นฝอย ครับ โอ้ย เดี๋ยวก่อน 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 นี่ครับ นี่ฮดเป๋นฝอยครับ ถ้าฮดเป๋นฝอย เฮาก็น้ำ ฮดน้ำผักกาดน้อยนะป้อเนาะ แป๋งผักกาด เอาป้อฮดแป๋งผักกาดไปละ ไปเอา มาเลย นี่ครับ นี่เป๋นแป๋งผักหอมป้อมนะครับ เฮาก็ต้องใจ๊ฮดเป๋นฝอยจี้นะครับ นี่ครับ เป๋นฝอยเป๋นละอองไปเองนะครับ แต่เฮาบ่ต้องใจ๊แบบอันตี้ปุ้งไปไก๋นะครับ ถ้าเป๋นฝอยก็ได้ประมาณ โอ้ครับ 4 เมตรปู้นนะครับ ป้อลองยื้อไปหาปู้นละ นี่เก๊ามาแต่งปู้นนะครับ 4 เมตรได้ครับ เป๋นฝอยนี่นะครับ ถ้าไปบ่ตึงได้ก็เอา แบบที่ปรุงไก่ๆได้ครับปั๊บได้ครับ ฮดแปลงผักแปลงนี่โชว์แล้วป่ะนี่นะอันนี้ นี่ครับนี่เป็นแปลงผักกาดกาผักกาดนะครับ กาผักกาดกวางตุ้งจะนำไปปลูกนะครับนี่ครับ หดหม้อครับแต่บ่ต้องเอาไปไกลล่ำไปเนอะครับถ้าผักกาดน้อยๆจริงนะครับ แห้งเป็นฝอยแต่แห้งนะครับบ่ใช่ว่าบ่แห้งนะครับ ปั๊บได้ครับปั๊บไก่ไก่ปั๊บเป็นฝอยปั๊บเป็นเส้นได้เนอะครับ นี่ครับผมให้พอ นี่ครับมีกากิดติดเรียบร้อยครับยังไม่ได้ใช้งานเนี่ยนะครับ นะครับย่าแหม่มกำนะครับพ่อแม่พี่น้องที่จะสนใจสั่งซื้อก็ กดลิงก์ ที่ คำอธิบายวิดีโอได้นะครับแล้วก็ กดลิงก์ที่ คอมเมนต์ได้นะครับผมจะแปะลิงก์มาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ91 บาทครับป้าบ่ถึง100นะครับ ใจดีครับสั่งมาให้ผมตัวครับก็เลยแนะนำพ่อแม่พี่น้องให้ใจต่อเลยนะครับ นี่ครับพอไปที่ใจงานครับโอ้คำๆเองครับ มันก็จะมืดๆหน่อยเนอะครับ ก็เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อจะมาใจกันเนาะ ก็เลยมาทำคลิปจี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุดทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำหัวพ่นน้ำติดปั๊บน้ำได้นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องที่จะสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุดคู่กับคุณนะครับที่คอยติดตามคลิปนะครับ จะได้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จิมนะครับ ปะกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ
จะทำเป็นน้ำปุ๊บเลย แค่เป็นน้ำปุ๊บ เอาละ แค่เป็นน้ำปุ๊บ